ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เรื่องนี้ต้องถามก่อนเลยครับว่าทำพรือดีกับไอ้พวกนี้ พวกที่ชอบหลอกเช่ารถเพื่อนไปจำนำกลับมาอีกแล้วครับ กลับมาอีกแล้วหลังจากที่ครั้งก่อนตำรวจเขากวาดล้างไปแล้วทีหนึ่งทีนี้กลับมาใหม่คนใหม่ทีมใหม่ หรือไม่ก็พวกเดียวกัน แต่ว่ายังไม่ถูกจับครับ รอบนี้เจ้าของรถซึ่งเป็นรถบ้านนะครับ โดนไป 8-9 คนครับ ได้รถไป 13 คัน ตามคืนมาได้ 5 คันนะครับ ไอ้ที่ตามคืนมาได้นี่เจ้าของเขาต้องเอาเบี้ยไปไถ่คืนมานะครับ เป็นแสนนะครับ รถเองเพื่อนหลอกเอาไปจำนำและต้องเอาเงินไปไถ่คืนอีกครับ แถมยังขู่ถ้าแจ้งตำรวจถ้าแจ้งนักข่าวนี่ขายทิ้งแน่ครับ โอ้โห เล่นแบบนี้เลยครับด้นจังเลยครับ รอบนี้ครับ เดือดร้อนครับ เดือดร้อน เดือดร้อนจริงๆเลยครับ ตอนนี้ได้เข้าแจ้งความไว้แล้วนะครับ ที่โรงพักหาดใหญ่และก็โรงพักเมืองสงขลา ให้ตำรวจช่วยตามรถให้ทีครับ ตอนนี้ต้องผ่อนลมแล้วก็ต้องจ่ายดอกให้กับคอกจำนำอะไรจะขนาดนี้ครับ รถเองซื้อมาเพื่อนหลอกเอาไปจำนำและต้องไปต่อดอก ต้องออกเบี้ยไถ่เอง มันไม่มากไปหน่อยเหรอครับทำกันแบบนี้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าของรถกันครับ
ซื้ออะไรภาษามาวะ
ครับ
ได้ทำการติดต่อมาขอเช่ารถบอกว่าจะไป ให้กับบริษัทเรือน้ำมัน
ครับ
ได้เอาไปใช้
ครับ
โดยบอกว่ามีการเช่าต่อเดือนเดือนละเหมือนรถเก๋งอย่างนี้เขาจะให้ 17,000รถตู้ทึบเขาจะให้ 13,000เราก็
ครับ ครับ
เอาทำสัญญากันแล้วก็ให้เขาเอาไป แล้วก็เขาได้ส่งคนขับรถมาเป็น พนักงานใส่ชุดบริษัทเรือน้ำมันมาเรียบร้อยเลยมาเอารถที่บ้าน
ครับ ครับ
นั่นแหละค่ะ แล้ว คือเรา เขาโอนเงินแบบเนี้ย1 2 3อย่างเงี้ยแล้วพอขาดประมาณเดือนที่จะเข้าเดือนที่ 4เราก็บอกเขาว่า
ครับ
เราถึงค่างวดแล้วเนาะเราต้องทวงแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผัดบ่ายเบี่ยงแล้วเราก็บอกว่าเอาแบบนี้ดีไหมก็คือเอารถกลับเราดีกว่าเพราะว่า
ครับ
ค้างเราแล้วไงไม่มีเงินให้เขาก็บ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยง
ครับ
จนณวันหนึ่งเราได้ตาม GPS คันรถคันที่มี GPS
คือคันนี้คือคันนี้เลย
ซึ่ง คือคันนี้เลย
ครับ
คือคันนี้เลย
รถไปตกอยู่ที่ GPS ไปลงสงขลา
สงขลาสงขลา
ครับ
นั่นแหละแล้วเราก็กลับไปถามเขาใหม่ว่า
รถเอาไปจำนำจริงหรือเปล่า
รถเอาไปจำนำไหมเห็นรถลงอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่บริษัทเรือน้ำมัน
ครับ
เขาก็ยังโกหกไปอยู่ไปเรื่อย จน แบบเราบังคับเขาเลยตอนนี้นะเขาไม่พูดความจริงเขาก็บอกว่าเขาได้เอารถเราไปจำนำจริงตั้งแต่วันแรกที่เขามาขอเช่าเราก็เอาจำนำตั้งแต่วันแรกเลยทุกคัน
ครับ ครับ
ใช่
ทุกคันเป็นแบบนี้เหมือนกันหมด
ทุกคันเป็นอย่างนี้หมดเลย10 กว่าคัน
ทั้งหมด 10 เท่าไรครับ
ประมาณ13ไหม13หรือ14นี่แหละค่ะ
แล้วผู้เสียหายงั้นกี่คนครับ
ทุกคน ผู้เสียหายนี่มันจะอยู่ที่8หรือ9เพราะบางคันมี2บางคนมี2คันบางคนมี นั่นแหละค่ะสองมั่งสามมั่งอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้เสียหายนี่รู้จักกันหมดเลยไหมครับ
เพิ่งมารู้เนี่ยเพิ่งมารู้จักกันหมดแล้ว
รู้จักกัน รู้จักกันหมดเลยครับรู้จักกันหมดเลย
ทุกคนนั้นแจ้งความหมดแล้ว
อ๋อ หลังจากเนี้ยครับเราอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยอะไรยังไงมั่ง
เราอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเร่งคดีเพื่อตามรถเรากลับมาเพราะรถทุกคันยังผ่อนหมดเลยทุกคัน
อืม
ครับ
ใช่ นั่นแหละค่ะแล้ว
แล้วตอนนี้ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่เราแจ้งความอ่ะเจ้าหน้าที่กี่โรงพักครับพี่
เราอยาก
สองโรงพักครับ
แจ้งสองโรงพักค่ะโรงพักหัดสภ.หาดใหญ่กับสภ.สงขลา
ครับ อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ ช่วยประสานกันไง
จากภาค 9หรือว่าหน่วยงานอื่นๆยังไง
หน่วยงาน
ครับ
มามั่ง
ใช่
ทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องอะครับ
ช่วยใช่ค่ะ
เพราะความเดือดร้อนนี่มันหลายคนแล้วก็คือมันเดือดร้อนจริงๆ
ครับ
อืม
อันนี้มันเป็นอะไรที่ว่าทรัพย์สินของเราอะใครๆก็รักใครๆก็หวง
ครับ
ใช่ไหมแล้วเราต้องมาผ่อนรถโดยที่ว่าเราไม่มีรถอะคือเหมือนเขาเรียกง่ายๆตามบ้านๆคือผ่อนลม
ครับ ครับ
ใช่ไหมเราก็คือไม่มีรายได้ตรงนั้นเราจะมาผ่อนด้วยอะไรด้วยแล้วต้องมาเสียดอกให้กับไอ้พวก
แล้ว
เอารถไปจำนำด้วยหลอกเราว่าต้องต่อดอก
ครับ
รถก็เพิ่งต่อดอกพอต่อดอกเสร็จไม่รู้ว่าดอกมันไปไหนแต่คือรถอะขายไปบ้างแล้วย้ายไปอยู่
ครับ
อืมเพราะว่า
ตรงนู่นบ้าง จากว่า จำนำไว้70,000ต้องไปไถ่แสนแสนหมื่นจำนำไว้แสนหนึ่งต้องไปไถ่150,000จำนำไว้แสนต้องไปใส่160,000
แสนกว่า
170,000แบบนี้ครับ แล้วมันคืออะไรผมก็ไม่เข้าใจแบบนั้นนะครับ
เราไม่ได้เป็นคนเอาไปจำนำไงแต่เราต้อง
ใช่
ครับ
มาถูกไถ่ด้วยในราคาที่สูงมากไง
เออ ใช่
ช่วยทีครับพี่ๆตำรวจครับหรือจะหน่วยงานไหนก็ได้ครับรีบๆเลยครับมันเริ่มมาหากินกันอีกแล้วครับแก๊งหลอกเช่ารถไปจำนำปล่อยไว้ไม่ได้แล้วครับแบบนี้ไม่กลัวอะไรเลยคนที่โดนหลอกร้องไม่ออกจริงๆครับมันจุกในอกรถหายต้องผ่อนลมต้องมาจ่ายดอกจ่ายค่าไถ่เองแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องแล้วครับ